โอ้ย ยั่วยั่วยั่วจ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ วิถีชนนะครับผมสัปดาห์นี้ก็จะมาทำหมูสวรรค์นะครับผมตามแบบฉบับของคุณซอสะใภ้เกาหลี by โคเรียนะครับ ก็คือคุณซอทำได้ดูคลิปคุณซอและอยากจะทานด้วยเหมือนกันนะครับผมก็คือชอบเหมือนกันนะครับผมก็เลยจะลองทำตามสูตรที่คุณซอให้ไว้นะครับผมแต่ว่าอันนึงคือผม ไม่ได้แช่หมูในช่องฟิตให้แข็งก่อนนะครับเพื่อให้สไลด์ได้ง่ายหรือว่าหั่นได้ง่ายกว่านะครับผมก็ทำเลยนะครับผม อาจจะผิดสูตรจากคุณซอมานิดนึงนะครับแต่ว่าคิดว่าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อันดับแรกผมก็จะมาหั่นหมูให้มันเป็นแผ่นใหญ่ๆก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหมูสวรรค์ต้องแผ่นใหญ่ถึงจะอร่อยอย่างที่คุณซอแจ้งนะครับ ทำทานเองขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับ ไม่ดราม่าเด้อ อันนี้ก็หั่นหมูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำเครื่องหมักกันนะครับผม มาเริ่มที่เป็นน้ำตาลทรายนะครับผมคุณซอบอกว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสีนะครับก็คือของผมใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับผมเน้นเป็นน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้น ก็จะมีเกลือนิดหน่อยนะครับผม เกลือนิดหน่อยนะครับ ซอสหอยนะครับ โอเคผมใช้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าหมูเราไม่ได้เยอะนะครับ หลังจากนั้นก็ ซอสฝาเขียวนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับแล้วก็จะมาคนตรงนี้นะครับโดยใช้ น้ำร้อนนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้น้ำตาลละลายนะครับผม แล้วก็คนส่วนผสม ซอสตรงนี้นะครับผมให้เข้ากันนะครับผมให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ เม็ดผักชีนะครับผมล้างทำความสะอาดแล้ว เม็ดผักชี คุณซอบอกว่าไม่ต้องคั่วนะครับใช้เม็ดผักชีดิบได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาหมูไปทอดอยู่ดีนะครับ เท่าที่เราเคยเห็นหมูสวรรค์เนาะที่เขาทำเขาก็จะแบบมีเม็ดผักชีเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะครับผมไม่ต้องนั่นแสดงว่าเราไม่ต้องเอาละเอียดมากแต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบเม็ดผักชีเม็ดใหญ่ <laughs> ก็จะเอา ค่อนข้างที่จะแบบ ละเอียดหน่อยโอเค ได้แล้ว นะครับผม ก็จะมา โขลกกระเทียมแล้วก็รากผักชีเสริมด้วยนะครับ หลังจากโขลกละเอียดแล้วเราก็จะมาใส่ในหมูเรานะครับ แล้วก็ คลุก ตรงนี้ให้เข้ากับหมูของเราก่อนนะครับผม อันนี้จะต้องใช้ ถุงครอบมือก่อนนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากให้พวกแบบ เศษกระเทียมหรืออะไรเข้าไปในเล็บนะครับมันจะทำให้ แสบ นี่ครับ พอเราคลุกให้ทั่ว คลุกให้ทั่วเลยนะครับผม นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำซอส ที่เราปรุงไว้นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไป ฉ่ำๆเลย นะครับ แล้วก็คลุกนะครับ ผมจะใช้วิธีการหมักไว้สักประมาณ2ชั่วโมงก่อนนะครับผม นี่ เรามาตากกันดีกว่าครับอันนี้ผมใช้ตะข่าย ที่ตาก ปลาตากเนื้ออะไรประมาณตัวนี้นะครับผม นี่ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยสำหรับการใช้ตากแบบนี้นะครับ กันทั้งแมลงกันทั้งนกนะครับผม นี่โหพอเราแช่ไปประมาณ2ชั่วโมงนี่แบบ สีเขาสวยมากเลยครับ นี่นะครับ ตากเลย นี่นะครับเราก็จะตากไว้ แบบนี้นะครับสักจนกว่าจะแห้งแล้วเนาะเหมือนที่คุณซอตากไว้อะครับผมนี่ แต่ว่าแดดบ้านเราค่อนข้างที่จะแรงนะครับแดดเมืองไทยเดี๋ยวก็แห้งแหละอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะได้ทอดแล้วก็ได้ลิ้มรสชาติกันแล้วนะครับนอกจากหมูสวรรค์แล้วนะครับผมยังแอบทำหมูแดดเดียวนะครับผมนิดนึงนะครับอันนี้เป็นสูตรส่วนตัวเองนะครับผม แล้วก็แต่ว่าหมูสวรรค์นี้เป็นสูตรของคุณซอสะใภ้เกาหลี by โคเรียนะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสูตรดีๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรารอให้แห้งแล้วเราค่อยไปทอดดูนะครับ หมูสวรรค์ที่เราได้นี่แบบเป็นแบบนี้นะครับผมหลังจากแล้วก็เอาลงไปเลยนะครับผมตั้งไฟอ่อนๆใช่ไหม แล้วก็เอาไปต้มกับน้ำมันนะเขาเรียกว่าเป็นการต้มกับน้ำมันนะครับผม นี่ครับผมก็จะต้ม ประมาณนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ผมใช้ไฟ อ่อนไปฝั่งกลางหน่อยๆนะครับผมแต่ว่ายังไม่ถึงกลางนะครับก็ยังอยู่ในระดับอ่อนอยู่นะครับผม แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันร้อนไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มร้อนแล้วนะครับผม จานก่อน แต่สีก็สวยอยู่นะครับ แล้วก็หอมเหมือนหมูสวรรค์ที่เขาใส่ถุงขายที่ตลาดเลย แต่สีไม่แดงขนาดนั้นนะครับผม เป็นเพราะเราไม่ได้ใช้หมูเนื้อแดงในการทำด้วยนะครับ โอ้ อันนี้น่าจะได้แล้วนะครับ นี่ ดูสี ดูสีครับผม น่าทานมาก นี่ครับ สีน่าทานมากเลยครับ อู้ น่าทาน น่าทาน นะครับ ใส่ลงไป ต้มเลย ต้มกับน้ำมันไปเลยครับผม นี่ครับ หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้ว เอามาใส่จานแล้วนะครับผม จะบอกว่าน่าทานมากๆ เลยนะครับผม น่าทานมากๆ เลย แล้วก็สีสวยมากๆ นะครับผม ขอบคุณคุณซอมากเลยนะครับ ขอบคุณสะใภ้เกาหลี by โคเรียนะครับ ที่มาแจกสูตรเราให้เราได้ลองทำตามนะครับผม คุยแบบ โอ้ย น้ำลายสอ น่าทานมากๆ เลย น่าทานจริงๆ ครับ อู้ย หอมมากเลยนะครับผม ผมว่าเพื่อนๆ สามารถทำตามได้ ลองทำดูนะครับผม ทำแบบคุณซอเลยนะครับผม เข้าไปเปิดคลิปคุณซอแล้วก็ทำตามคุณซอไปเลย ได้สวยมากจริงๆ ครับ